ปั้นดินสู่ดาวก้าวสู่ฝัน ที่เป็นจริง ปั้นดินปั้นดินสู่ดาวโปรเจกต์สีขาวปั้นดาวจากดิน เติมฝันให้ศิลปิน เริ่มจากดินก้าวสู่ความเป็นดาวเริ่มจากดิน ก้าวสู่ความเป็นดาว
มื้อนี้ผู้จัดการสิพามาไหว้พระธาตุเจ้ากู่เด้อ เพื่อสิได้เป็นสิริมงคลแก่ตัวเจ้าของ
น่าเสียดายเนาะน้องอิงฟ้ากับน้องสตางค์แล้วก็ดวงใจบ่ได้มานำค่ะ
แม่นอยู่เนาะโมเนาะถ้ามาหลายคนก็คงสิม่วน
แม่น
ไปปะฟ้าวไปป้ามันสิค่ำย่างตามมาเด้อ
โอ้ย เบิ่งผู้จัดการแหน่มักพามาแต่วัดมื้อนั้นก็พาไปวัดพอพันท้ายนรสิงห์
เอ้าก็ผู้จัดการเพิ่นเป็นคนธรรมะธัมโมบ่แม่นบ่เบิ่งในนั่นท่าย่างน่ะ
โอ้ยย่างคือพาเดินจงกรมนี่
เอาฟ้าวมาทำแม่มันสิค่ำแม่
ค่ะ ไปไปไปเพิ่นสิให้
งามเนาะ
ผู้ใดโทรมาเนาะบัดนี้ ฮัลโหลสวัสดีครับ เอ้าพี่เจอรี่บ่ครับ อ๋ออยู่บ้านผมบ่ครับตอนนี้ อันพอดีผมพาน้องๆศิลปินเพิ่นมากราบไหว้พระธาตุเจ้ากู่ครับ อยู่วัดวังค่ำนี่ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเด้อเดี๋ยวผมพาน้องๆเพิ่นไหว้พระธาตุเจ้ากู่ก่อน แล้วก็สิพากันกลับเลยครับถ้าแป๊บนึงนะครับเด้อ ครับครับโอเคครับแล้วเจอกันเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ
ผู้สาวโทรมาเหรอคะ
เมนบ่เมนพี่เจอรี่เพิ่นเป็นศิลปินอีกผู้หนึง เคยเห็นบ่ไมเคิลแจ็คสันน่ะ จังสี่จังสี่จังสี่เลย เออ อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเฮาฟ้าวไปไหว้พระธาตุเจ้ากูเพื่อสิได้เป็นสิริมงคลแก่ตัวเจ้าของ เนาะแล้วสิพาไปเจอเพิ่นอยู่บ้าน
ค่ะค่ะ
โอเคฟ้าวตามมาซั่นไป ไปไปฟ้าวๆเฮาไปเพิ่นถ่าอยู่
ค่ะ
โอ้สวัสดีครับพี่เจอรี่
อ้าว สวัสดีครับท่านผู้จัดการพอดีผมมาถ่านะครับพอดีผมตั้งใจจะมาเยี่ยม เลยพาผู้ใดมาครับเนี่ย
ครับ น้องแตงโมครับอันนี้ครับอันนี้น้องเอ๊ะครับผม
อ๋อน้องแตงโมเนาะโอ้แมนแมนแมนสวัสดีครับสวัสดีครับน้องแตงโมน้องเอมีแต่คนสวยๆบ่ได้พ่อโดนเป็นสาวกันเบิดแล้วพากันมาแต่ไสเลยครับเนี่ย
ครับ อืม ครับ มาแต่วัดวังค่ำครับ
โอ
มาแต่พาน้อง้เขาไปกราบไหว้ขอพรครับผม
ครับได้บุญหลายๆนะครับ
ครับผม ครับ
โอ้
ดีใจดีใจได้พ้อกัน
นี่ใน
หนูก็นึกว่าผู้ใดอันเห็นผู้จัดการเอิ้นว่าเจอเลย <laughs> หนูก็สงสัย
เจอเลย บ่แม่น ชื่อเจอรี่ครับเจอแล้วก็ลี่ครับ
อ๋อค่ะ
เจอแล้วลี่เจอแล้วหลบ
เจอ
<laughs> บ่แม่นเจอเลยนะครับ <laughs> ครับ
นี่ละนี่ละพี่เจอรี่นะ สุดยอดเลยได้ฝีมือการแสดงการเต้นนี่
ขอบคุณครับ
สุดยอดเลย
ขอบคุณครับ
ผู้นี้
มักเต้นมักเต้น
ครับ อืม
จั่งใดก็ น้องๆมักอยู่บ่ครับ
มักค่ะ
อืม อยากเบิ่งบ่อยากเบิ่งบ่
อืม
อยากเบิ่งค่ะ
อยากเบิ่งพี่เจอรี่เต้นบ่
เดี๋ยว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 พี่จะจัดให้เดี๋ยวพี่เจอรี่จะจัดให้นะครับ
ครับ โซ่ให้น้องๆเบิ่งจักหน่อยนะครับพี่เจอรี่
ครับขอบคุณครับเดี๋ยวจะช่วยน้องๆเบิ่งนะครับ
ครับผมครับผม ครับครับ
ปาดโทระผู้สาวโนนงามโอ้โหระผู้สาวโนนงามอือฮือคือมาคักแท่นอนางเอ๋ยนางเอ๋ย ปาดคือมาคักแต่นอผู้สาวโนนงามนี่นอเอ้ย ตาฮักจริงเจ้าผู้สาวโนนงามตาคมคมคำสวยล้ำกว่าสาวใดๆ คำว่าคำจากิริยาอ่อนหวานจับใจ ยิ้มยองผ่องใสเห็นแล้วอายใจสะเทือน สาวบ้านโนนงามพระผู้งามอาจลาด อุ้ยปาดปาดปากนางฟ้าอำนาจเจริญ ยกให้เป็นหนึ่งพับพึงนางนางพงเหินเบิดจกโลกโคกเจริญบ่มีภัยเกิดสาวบ้านโนนงาม สาวโนนงามไม่ขอถามสีได้บอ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 ได้บอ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  ได้บอลาบุญหลายก็จะเป็นมาพอขอเว้าน้ำใดบอนางอย่ารับตาสั่งมวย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 ขอคุยน้ำสีได้บอน้องผู้ไทยลำลายขอไล่น้ำสีได้บอขอเฟซน้ำสีได้บอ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 เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อปาบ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  เอาฮีนาฮีโนโอฮานีเอาจังสีคือสิดีอยู่นออยู่นออยู่นอให้อีพอเรามาขอแต่งเจ้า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 กระดองน้องสิซ้ำใดสิขายให้ขายหน้ามาแต่งอีหลาคำแพงปากแดงใจไว้ผู้ถ่ายลำลายมากหลายเทเดไอ้ลงเสน่ห์ระพุสาวโนนงาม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 มักสาวโนนงามอีหลีเด้อ อีหลีเด้อ
สอยสอยพี่น้องฟังสอย สาวสำน้อยบ่รู้จักหมอลำเจอรี่ บัดผู้บ่าวเขาพาไปกินบี อันนี้ก็ว่าสอายตัวเนี่ย
อืม เฮ้ย จานพินอยู่ไหม
ฟ้า
อืม
คอนแทคเลนส์ยังสวยอะ
ไหน
ดูดิ
ไหนไหนไหนหุยชอบนะเราชอบสีอันนี้ เราชอบสีฟ้าออกม่วง
อ๋อ
แก
หึ
แต่ว่าครูเพนจะอยู่ไหมเนี่ย
ฉันมาใหม่อะ
เดี๋ยวเราต้องลองเรียกก่อน ครูพินครูพิน ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียกในขณะนี้ โอ๊ย เบื่อจริงๆเลยครูพินจะอยู่ไหมเนี่ย
ไป ขึ้นไปเถอะขึ้นไปก่อน
โอ้ยแกถ้าครูพินไม่อยู่ฉันก็ต้องลงมาเหมือนเดิม เหนื่อยและ
เอาเถอะนะไปดูก่อน
โอ้ยแกต้องรับผิดชอบนะถ้าครูพินไม่อยู่อ่ะ
เพียงเธอสบตาเขียนข้อความมาบอกว่ารักเราเรียนอยู่ดีๆก็งานเข้าเอ็นี่ตัวเราสวยมากเลยหรือ อุ๊ยตกใจหมดทั้งเขินทั้งโกรธโดนเธอขอเบอร์จะพูดอย่างไรดีเนาะละเออไม่อยากให้เธอต้องเสียเวลา
ครูพินสวัสดีค่ะ
อ้าว
อ้าวขอโทษค่ะนึกว่ายังไม่ได้บันทึกเสียงค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
มามามาโอเคแล้วเร็วอ่าน้องยาย่าน้องอิงฟ้านี่มารู้จักพี่น้ำปิงวันนี้พี่เขามาใส่เสียง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่น้ำปิง
โอเครู้จักกันไหม
แล้ววันนี้พี่น้ำปิงมาใส่เสียงเพลงอะไรล่ะคะ
ก็ยังไม่รู้เลยอะว่าชื่อเพลงอะไรถามครูพินก่อนดีกว่านะ
อืมหนูอยากฟังเสียงพี่น้ำปิงร้องเพลงให้พวกเราฟังได้ไหมคะ
สักหนึ่งท่อนได้ไหมคะ
ใช่ใช่อยากฟังมากเลยค่ะ
ก็น่าจะได้นะไปถามครูพินดีกว่าไปเร็วไป
ครูพิน นะ
นะ
นะให้พี่เขาร้องเพลงหนูฟังหน่อยนะ
นั่น
อะไรหรอ
ให้พี่เขาร้องเพลง
ให้พี่เขาร้องเพลงหนูฟังหน่อยนะ
เพลงอะไรครับ
เพลงที่พี่เขาใส่เสียงอยู่นั่นแหละ
เพลงที่พี่น้ำปิงใส่เสียงใช่ไหม
ใช่
อืมอืม
เย้
อ่ะ น้องน้ำปิงเดี๋ยวครูจะให้แก้ท่อน A นะครับ ท่อนนี้นะ เพียงเธอนะครับสบตาเขียนข้อความมาบอกว่ารักเรานะครับท่อนนี้ให้น้องร้องเพลงแบบ smooth smooth ให้เสียงเท่าๆกันนะครับพลังเสียงมาแล้วก็ช่วงท้ายให้ดึงเสียงยาวนิดนึงนะครับโอเคนะครับ ไป record นะครับ
เพียงเธอสบตาเขียนข้อความมาบอกว่ารักเราเรียนอยู่ดีๆก็งานเข้าเอ็นี่ตัวเราสวยมากเลยหรือ อุ๊ยตกใจหมดทั้งเขินทั้งโกรธโดนเธอขอเบอร์จะพูดอย่างไรดีเนาะละเออไม่อยากให้เธอต้องเสียเวลา
อยากรู้ที่จ้องมาที่สบตาอยากรู้ว่าคิดยังไง อยากถามให้แน่ใจ
จ้าเอ๋
พี่มึงมาไม่ซุ้มไม่เสียงเลย
ทำอะไรอยู่จ๊ะ
หนูกำลังซ้อมร้องเพลงแล้วก็จะเอาไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็เข้าห้องอัดเสียงค่ะ
อื มจ้าดีแล้ว ไหนลองซ้อมให้พี่ฟังหน่อยซิแล้วก็ลุกขึ้นเต้นให้พี่ดูด้วย
ได้ค่ะ
ทดสอบหน่อย
ก็ต้องร้องเธอแค่มองแค่มองอาจผิดหวัง ถ้าคิดจริงจังช่วยมากระซิบให้ฟังคิดยังไง ไปแล้ว
แค่เนี้ย
เขิน
โอ้ มาเขินอะไรไหนบอกจะไปขึ้นคอนเสิร์ตจะมาคงมาเขิน
เดี๋ยวพอถึงเวลานั้นหนูก็ไม่เขินแล้ว
โอ้ยเต้นได้อยู่ ดูสิ ดูสิ ซ้อมซ้อมต่อไปเดี๋ยวพี่ไปหาผู้จัดการแล้วเออตั้งใจละบาย
ได้ค่ะ แม่นละผู้ใดมาแนมเบิงแม่นละผู้ใดมาซ่อมเบิงถึกตาถึกใจก็ให้บอกไปอย่ามัวแต่คิดลังเล
มันเป็นเวรเป็นกรรมอีหยังหากพังสมหวังบ่เคยหักกับไผก็ต้องลงเอยเสียใจ เฝ้าหักทนุถนอมเขาก็ยังทิ่มไปปล่อยเฮาไว้ให้หยดน้ำตาเลยย้อย
ป๊าด
ตกใจเบิดโอ้ยบึงไปจังไหนมาจังไหนเดี๋ยวนี้
โอ้ยมันคือเสียงดีกระดอกกระเดียแท้เดี๋ยวนี้
เสียงดีบ่บึง
สุดยอดสุดยอดอยู่
คือบ่
ว่าแต่สิซ้อมไปใส่ก่อน
โอ้ยก็ซ้อมอยู่นี่ละบ่ได้ไปไสดอก
อืมแม่นบ่เนาะ
แม่น
ว่าแต่อีกจักดอกได้เป็นหยัง
ห่วย อีหยังละอีกจักดอกหั่น
โอ้ยขอเพลงอีกจักท่อนหนึ่ง้
โอ ยค่อยลงอกนะเว้ยนึกว่าอีหยังจักดอกซั่นดอก
จัดมา
เสียใจ
เอาจบแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เอ้าก็ว่าจักหน่อยเนาะซ้ำนี่ตัว
โอ้ ยไปนั่งดอกสัน
โอ้นั่งนั่งนั่งบึงโอ้ยพอดีอ้ายมีเรื่องสิคุยนำแหม
โอ้ย มาทวงให้ มีเรื่องเอียงเนาะจ้า
โอ้ย อ้ายสิบอกว่าอ้ายนั่นลาออกจากผู้จัดการของบลูสกายเรคคอร์ดแล้วเด้อ
เอ้าแล้วผู้ใดสิมาเป็นผู้จัดการบัดที่นี่
เอาอันนั้นก็ทางบลูสกายเรคคอร์ดเพิ่นสิหามาเองดอก
อืมเพิ่นสิไปเฮ็ดอีหยังเนาะ
เอาก็มีล่ะเนาะ
อืมสุ่มคักเนาะ
เออก็อยากเป็นศิลปินนักร้องคือเพิ่น
อ๋อจ้า
อืม ก็เลยว่านี่ละสิลาออกไปเป็นศิลปินนักร้อง
โอ้เป็นศิลปินก็ดีอยู่ดอกอ้ายทางเข้ามันก็ไปทางนี้อยู่เลยอะเป็นผู้จัดการก็ดีเป็นศิลปินก็ดีมันเป็นแนวความฝันที่เข้ามักเนาะ
แมนแมน
เฮ้ยมันมันปังปังไอ้
เออไปนำกันเฮา
จ้ะ
ผู้จัดการ ผู้จัดการค่ะ มีคิวที่หนูต้องไปออกงานไปร้องเพลงอีกไหมคะ พอดีว่าหนูจะไปต่างจังหวัดกับผู้ปกครองค่ะ
ผู้จัดการค่ะแล้วเพลงใหม่ของหนูจะได้ตอนไหนคะ
อ๋อใจเย็นๆนะจ๊ะ ทางอาจารย์แม่ชัยเขากำลังแต่งให้อยู่จ้า
แล้วของหนูล่ะคะ จะมีคิวคอนเสิร์ตเข้ามาตอนไหนคะ
อ๋อใจเย็นๆนะจ๊ะ อ๋อ น้องแตงโมเตรียมตัวให้พร้อมนะจ๊ะ เพราะว่าทางบริษัทเขากำลังจะโปรโมทเพลงปฐมาพรวันแฟนของน้องแตงโม
ค่ะ
แล้วจะให้น้องแตงโมได้ออกทีวีด้วย
ดีใจด้วยนะ ดีใจด้วยนะ
มันเย็นขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ยเอาพาไป
เออได้ได้
เข้ามาแป๊บเดียวก็หนาวเลย
เออใช่เหมือนอยู่ในขั้วลบ
ขั้วโลก
อ๋อ ขั้วโลก
โหผู้จัดการไม่น่าลาออกเลยเนาะ
ไม่รู้ไม่รู้ว่า ทำไมถึงต้องออกด้วยอ่ะไม่เข้าใจ
ใช่
เขาอาจจะอยากไป
ฮัลโหลเด็กๆ
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
คุยเรื่องอะไรกันอยู่เนี่ย
ก็คุยเรื่องผู้จัดการนะคะที่ลาออกไป
ใช่
ก็ให้เขาลาออกไปสิ
เอ้าแล้วเราจะหาผู้จัดการคนใหม่ยังไงคะ
ใช่ค่ะ
ก็
คิ้วพี่บุ๋มเป็นไรอะ
เอ้าก็พี่นี่ไง
ฮะพี่บุ๋มนะ
ก็ใช่
โกหกหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่เลย
พี่นี่นะจะเป็นได้
ก็ ตอนนี้บริษัทก็ให้พี่เป็นผู้ดูแลรักษาการแทนอืม
อ๋อ
เยอะ ในฐานะ เออนั่นแหละ ในฐานะที่พี่เป็นผู้ดูแลรักษาการผู้จัดการแทนอะนะเราต้องเชื่อฟังในสิ่งที่พี่แนะนำเข้าใจหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าใครไม่เชื่อฟังพี่จะ กินตับให้หมดเลย เพราะว่าพี่เป็นกระสือสาว พอแล้วถ้าใครไม่เชื่อฟังพี่จะ ก็จะโดนแบบนี้แต่ถ้าเชื่อฟังก็
จะเป็นพี่คะก่อนที่พี่จะเอาพี่จะเป็นกระสือสาวกินพวกหนูกินไอ้อ้วนก่อนนะคะจะกินหนูก่อนเลย ใช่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 
กินมันทุกคนเลยแหละ จะเป็นกระสือสาวกินไส้เด็ก
มื้อนี้ผู้จัดการสิพามาไหว้พระธาตุเจ้ากูเด้อ เพื่อสิได้สิริเป็นสิริมงคลแต่แก่ตัวเจ้าของเดี๋ยวเอาใหม่
งงตั้งแต่พระธาตุอะไรกูกูแล้วค่ะ
มื้อนี้ผู้จัดการสิพามาไหว้พระศาลพระธาตุเจ้ากูเด้อ
กูกู เอ้าก็ผู้จัดการเพิ่นเป็นคนธรรมะ <laughs> อู้ยยางคือพาเดินจงกรมนี่ ป้าป้าป้า
มามามา
ลืมหัวเราะ
อยากรู้ ที่จ้องมา ที่สบตาอยากรู้ว่าคิดยังไง อยากท้าโอ๊ยเจ๊ เอาใหม่
เล่นเองเล่นเองเล่นเล่นเอง
เล่นเองเซเองอะไรวะ
เล่นเองตบเอง
งงมากเลย ถ้าแค่จ้องแค่มองอาจผิดหวัง อย่าคิดจริงจังอ่ะร้องผิดอีกแล้วว่ะป่า
ไปอยู่ไสเนาะบัดนี้เนาะ
ก็อยู่นี่ละบ่ได้ไปไสดอก
แล้วผู้ใดสิมาเป็น
ผู้จัดการค่ะแล้วเพลงไหนเอ้ยแล้วเพลงใหม่ของหนูจะได้ตอนไหนคะ
ครับ
ผู้จัดการค่ะ
ครับ
แล้ว โอ้โอ้โอ้ ขำทำไม ทำไมป่าผู้จัดการแบบ ก็คุยเรื่องผู้จัดการในที่ลาออก
คุย เดี๋ยวให้พี่พูดก่อนเดี๋ยวพี่จะลืมใครไม่เชื่อฟัง เป็นกระสือสาวกินไส้เด็ก เออมาต่อต่อกันเนี่ย
ถ้าไม่เชื่อฟังยังไงอะ
อย่าไปบัง
ก็ฟังยังไม่ได้ถามว่าแล้วเชื่อฟัง
อีปะ เออใช่มันชอบ
ถ้าไม่เชื่อฟังแล้วเป็นยังไงอะ
เธอบัง
สามรอบนะคะสตางค์แกเท่าไหร่มา เฮ้ยต่อแถวแบบเขาดิ
ก็ต่อแถวเขา
พันพัน
ปั้นดินสู่ดาวก้าวสู่ฝัน ที่เป็นจริง ปั้นดินปั้นดินสู่ดาวโปรเจกต์สีขาวปั้นดาวจากดิน เติมฝันให้ศิลปิน เริ่มจากดินก้าวสู่ความเป็นดาวเริ่มจากดิน ก้าวสู่ความเป็นดาว